อ่าส่งงานวันที่เก้าวีโก้แชมป์นะมาจากแปดริ้วครับลูกค้า มีเปลี่ยนฝาครอบ เปลี่ยนไฟหน้า Biled นะครับแถมวงแหวนแถมไฟหรี่อ่าขอไฟหรี่หน่อย นี่ครับ เจ็ด ดี คริสตัลของแท้นะ ลวดลายจะชัดแบบนี้เลยครับ แสงก็จะสว่างทั้งกลางวันกลางคืนนะสว่างดีมาก อ่าเปิดไฟหน้าเลย นี่คือไฟหน้าคมๆเลยครับไฟสูง ไฟต่ำ ปิดไฟหน้าเลย โอเคเดี๋ยวเราไปดูแสงจริงบนถนนว่าประมาณไหนนะครับฟิล์มมืดๆอย่างนี้ อันนี้นะครับเราก็มาวิ่งบนถนนจริงนะครับ แสงไฟหน้าก็ถือว่ากำลังดีนะครับเต็มถนน กัดถนนดีมากนะครับ Raptor วี สอง แจ๋วเลยครับ ฟิล์มพี่เขามืดมากนะครับ ตัดสินใจถูกต้องเลยที่เล่น Raptor นะครับ นี่ครับ ดู เดี๋ยวดูส่วนกับซาเล้งนะไฟเราต่ำมากเลยนะ ยังไม่ถึงหน้าแข้งเลย อยู่หน้าแข้งซาเล้งอยู่มั้งเนี่ย หัวเข่า ใกล้ๆหัวเข่านะใกล้ๆอยู่ไม่ถึงหน้าแข้งเลย มาดูไฟสูงกันบ้างครับ ไฟต่ำครับ ไฟสูงครับ โอเคเดี๋ยวดูนอกรถบ้างนะครับ ตรงนี้ครับ โอเค คมนะ นี่ สูงต่ำ โอเค ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ไฟหน้าดีๆแบบนี้บาสไฟซิ่งพนัสนิคมชลบุรีเท่านั้นนะครับขอบคุณครับ